หนามันเป็นหยังแดงแดงเด็บมือขูดได้นั่นน่ะ เออ เด็บขูดหนาเจ้าของเลยน่ะแดงแดงเอ้ยมันจะเบิ่งหน้าเขาบ่ได้ ไหนดูสิ บ่แม่น ก็นึกว่า หนามันเป็นห้อยแล้ว
ร้องไห้ทำไมคะ
มาบัดนี้นี่ มา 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 เอามันไปขี่ซิอันนั้นน่ะ มันไม่จะนอนแล้วล่ะ
ดูดิหันหันมาดูดิใคร
มันจะรับตาแล้วได้วางหันมันกินนมมันขี่ปูดปูดแล้วเอามันไปอาบน้ำมันก็เลยซึน
ปาปาขี่เป ขี่เปไหม
แต่ถ้าว่าอย่างแขนอ่อนจอนเงียนแตนอยู่ ดอกไม้
เป็นอะไร เป็นอะไร
ด่า รอเขาให้
แก่งแถลงแถลง
โอ้
โอ้ยเอาไหมเด้อ เป็นอะไร
มันว่ามันด่ามันเลย แม่กับแม่ผีบาทเท่าไหร่ล่ะ
เป็นอะไร
อีนี่แม่ โอ
โอ้้นี่นี่แม่ว่าให้แมวอยู่นี่นี่ไงแมวแมวแม่ไม่ว่ากับตันนะโอ้
แมว แมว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 มานั่นน่ะ
แม่ว่าให้แมวแมวบอกว่าแม่ว่าให้แมว
แมว แมวของแมวแมวมานั่นน่ะ
แม่ถามว่าแม่ถามกัปตันว่ากัปตันเป็นอะไรคะ
นก
อืมกัปตัน
ป้าว่ามันนอนนอนปีมันงอแงมันอยากนอนนะเว้ย
รักนะกัปตันกัปตันรักกัปตันอยู่
อย่ากวนมันให้ได้
เนาะ ป่ะป่ะเอเอเนาะเอนอน อืมเอเอนอนเนาะ
ช่วยซื่อๆบ่
ใช่ผม เอ เอ อืม เอาเอาดูกล้องก่อนจะได้ปิดจะได้นอน เอาวันนี้ยิ้มก่อนยิ้มก่อนยิ้มให้แม่ก่อนแม่จะได้พานอนเอายิ้มก่อนยิ้มอ๋อเดี๋ยว หน้าตาทำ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 หน้าน่ารักทำไง โอ้ย